วันนี้นะคะเรามาทำความรู้จักกับ น้ำผึ้งดอกลำไยของอำเภอสารภีกันนะคะ สีน้ำผึ้งนะคะ เห็นไหมคะว่าจะเป็นสีทองสวยมากเลยค่ะ จะหอมหอมละมุนนะคะ หอมมาก นะคะ ความหนืดสม่ำเสมอนะคะ จะไม่เหมือนน้ำนะคะ ในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะ ช่วงเช้าๆส่วนมากเราจะทานกาแฟกันใช่ไหมคะ วันนี้จะมีเมนูร้อนมาแนะนำสองเมนูนะคะ ก็จะเป็นเมนูกาแฟดำน้ำผึ้งแท้ดอกลำไย อีกเมนูหนึ่งก็คือ น้ำผึ้งมะนาวร้อนนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ น้ำผึ้งมะนาวร้อน เราก็ใส่น้ำผึ้งตามชอบเลยนะคะ แล้วต่อไปนะคะ ใส่น้ำร้อนเข้าไปนะคะ คนให้ละลายก่อนนะคะ พอคนละลายเสร็จปุ๊บใช้ มะนาวสดนะคะ ชอบเปรี้ยวเราก็เติมเปรี้ยวไปเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำผึ้งมะนาวร้อน ชุ่มคอ แก้กระหาย ช่วยป้องกันโควิดได้นะคะ เมนูที่สองเลยค่ะ เป็นเมนู กาแฟดำสำหรับคอกาแฟนะคะ ขมน้อยหนึ่งช้อน ขมมากก็สองช้อนนะคะ ตามด้วย น้ำร้อนนะคะ น้ำร้อน คนให้ละลาย คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ อย่าลืม น้ำผึ้งแท้ดอกลำไย กลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่อำเภอสารภีนะคะ หนึ่งช้อนนะคะ เรียบร้อยค่ะ สำหรับ เมนูร้อนเช้านี้นะคะ พอเราดูตัวผลิตภัณฑ์เสร็จแล้วนะคะ เราจะพาไปชมที่มาของน้ำผึ้งแท้ดอกลำไยอำเภอสารภีกันค่ะ แปลงใหญ่ผึ้งพันธุ์อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ เข้าร่วมเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก่อตั้งและรวมตัวกัน โดยคุณณัฐยาถิ่นธรรมเป็นประธาน มีที่ทำการณบ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์แปด หมู่สี่ ตำบลสารภี อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ มีสมาชิกกลุ่มจำนวน สามสิบ ราย กำลังการผลิตอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน รัง ครอบคลุมพื้นที่ สี่ ตำบล ได้แก่ตำบลชมพู ตำบลสารภี ตำบลหนองแฝก และตำบลขัวมุง ผลผลิตเฉลี่ยต่อปี หนึ่งร้อย ตันถึง สามร้อย ตันต่อปี สถานะการจัดตั้งกลุ่มจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่แมลงเศรษฐกิจสารภีเชียงใหม่ไทยแลนด์ ตั้งแต่วันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลักษณะการจำหน่ายส่วนใหญ่ร้อยละเก้าสิบ เป็นน้ำผึ้งจากสวน ซึ่งต้องจำหน่ายภายใน เก้าสิบ วันหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิต ในปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาราคาขายเฉลี่ยอยู่ที่กิโลกรัมละ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย บาท สามารถสร้างรายได้ให้เกษตรกรที่เก็บเกี่ยวน้ำผึ้งได้ปีละไม่ต่ำกว่า สาม ล้านบาทต่อฤดูกาล อีกร้อยละสิบได้นำน้ำผึ้งมาแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้า ผ่านกระบวนการไล่ความชื้น และบรรจุเป็นผลิตภัณฑ์ น้ำผึ้งแท้ดอกลำไย สามารถจำหน่ายได้ในราคาที่สูงขึ้น และมีระยะเวลาการเก็บรักษาที่นานขึ้น ตลอดระยะเวลาในการส่งเสริมการเกษตรระบบแปลงใหญ่ สำนักงานเกษตรอำเภอสารภีได้ให้ความสำคัญในการส่งเสริม ไม่ว่าจะเป็นด้านการลดต้นทุน การพัฒนาคุณภาพ การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต การบริหารจัดการ รวมไปถึงการตลาด เพื่อพัฒนาศักยภาพเกษตรกร องค์กรเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน เพื่อสร้างรายได้ให้มีความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนตลอดไป
น้ำผึ้งดี
น้ำผึ้งสารภี
แปลงใหญ่ผึ้งพันธุ์ อำเภอสารภี
เจียงใหม่เจ้า